สวัสดีครับพี่น้องครับ พาพี่พาน้องเอาหญ้าให้งัวครับพี่น้อง คนเฒ่าไปเอาหญ้ามา ผมกะเลิกงานเร็วครับมื้อนี้ ว่าลาวเป็นเวียนๆ หน้า คือเป็นลมเสียงว่า ก็เลยฟ้าวมากลับบ้านไว มาหาหญ้าให้งัว ไว้พาลาวมาเบิ่งอาการลาวนำ ถ้าบ่ดีได้พาไปหาหมอว่าซั่น กลับมาหญ้าเต็มรถพ่วงมาเลยพี่น้องเอ้ย เสียงว่าหายแล้ว เสียงว่าเป็นแต่มื้อวาน ก็เลยฟ้าวมานะพี่น้องเนาะ กำลังกินหญ้ากันโคมคามโคมคามเลยพี่น้อง บ่ได้อัปเดตโดนนะพี่น้องเนาะ บ่ได้อัปเดตโดนก็เลย อัปเดตงัวให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ นี่สาวพอใจ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี ท้องเขาบ่แม่น 6 เดือนโนบ่พี่น้อง ท้องกับออฟฟอร์ดนะพี่น้อง ตัวนี้ ตัวนี้ท้องออฟฟอร์ด เป็นลูกสาวพริกแดงนะครับ ตัวนี้ก็ผสมไปแล้ว ผสมไปแล้วกับท้องไล่ๆ กันนะครับ ประมาณ 4 เดือน 4 เดือน ท้องมัน 4-5 เดือนแล้วล่ะครับนี่นะครับ นะ แม่มะลิกับท้องมัน 4-5 เดือน นี่ดาราประจำช่อง โอ้ มืดแท้ล่ะ นี่ดาราประจำช่องของเขา ติ๊กต็อก คนก็เบิ่งดี ยูทูบคนก็เบิ่งดีเลยล่ะ นะ มีโชคน้อยนะครับ มีโชคน้อยก็ 2 เดือนแล้วครับ โอ้ เบิ่งกระดูกแข้งขา เนื้อหนังมาดีมาก นี่สาวน้อยน้ำอ้อย เนี่ยน้ำอ้อย ลูกนิวสติงครับ ลูกสาวนิวสติง โอ้ งามพี่น้องนะ เป็นวัวน้อยที่เนื้อหนังดี กระดูกดีครับ งาม แผ่นหลังเขานี่ โอ้ นะครับ นี่ก็ประมาณ 4 เดือนกว่าๆ อีก 5 เดือนแล้วพี่น้องนี่นะ เพราะแม่เขาก็ผสมไปแล้ว ประมาณ 3 เดือน 4 เดือนนะพ่อเนาะ แม่ประมาณ 4 เดือนไหมพ่อ ท้องประมาณ 4 เดือนนะแม่มันเนาะ เออ แม่เขาท้องมัน 4 เดือนนะ ตัวนี้ก็ประมาณ 5 เดือนกว่าๆ เลยพี่น้องนี่นะ เพราะว่าอยู่ได้จากเดือนกว่าๆ เกือบ 2 เดือนก็ผสมละ นี่แม่โพธิ์แดง แม่ของมีโชค ไปละ ต่อครับ ผมคิดว่าช่วงนี้เนาะ เป็นช่วงโอกาสของหลายๆ คนนะครับเนาะ เกษตรกรนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันอีมีขยับอีกเทื่อนึง ราคางัวก็ช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วนะพี่น้อง เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วนี่ ผมคิดว่าราคางัวน่าจะดีกว่านี้อีกครับ ขยับขึ้นไปอีกครับเนาะ แต่ช่วงนี้ถ้ามีโอกาสซื้อแล้วพี่น้อง ก็ซื้อติดไม้ติดมือไว้ครับ ผู้ละโตสองโตนะพี่น้องเนาะ ซื้อติดไม้ติดมือไว้ เดี๋ยวช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วนี่ เขตอีสานอันนั้นนะครับ ทุ่งนาเขาหลาย เขาก็มีพื้นที่ปล่อยนะครับ ช่วงนั้นผมว่าราคาก็อีมาอีกละนะ ช่วงนี้ซื้อได้ก็พอซื้อครับพี่น้องนะ งัวท้องก็บ่แฮง งัวแม่ลูกก็บ่แฮงนะครับ ว่าถึงเรื่องงัวเนื้อนะพี่น้องนะ ก็ยังราคาก็ยังซื้อได้ครับช่วงนี้ ต้องเลี้ยงหลายนะครับ เลี้ยงพอเอาไหวนะครับเนาะ พื้นที่เฮามีส่ำใดเฮาก็เลี้ยง เดี๋ยวปีหน้าก็ว่าตั้งใจว่าอีปลูกหญ้าเพิ่มอีกนะพี่น้อง ไว้หน้าแล้งเขานะครับเนาะ ไว้หน้าแล้ง นู่นบักน้อยพุ้นพี่น้อง ไปลอยกินหญ้าแล้ว พุ้นเอาอีกแล้วพุ้นน่ะ ลอยกินหญ้าตัวเดียว กำลังหัดเคี้ยวหญ้าครับพี่น้อง 2 เดือนนิดๆ นี่เกี้ยงรางครับนี่ เดี๋ยวเกี้ยงรางแล้วตอนแลงๆ เอาเฟืองมาให้ ไปแล้วพี่น้อง มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามนำนะครับ สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ